ถือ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  พีผีพี่ผีผี สู้สู้สู้
อาจารย์ยุวดีนุชทรัพย์ อาจารย์ประจำชั้นป หนึ่ง จากโรงเรียนวัดปากน้ำฝั่งเหนือ ทราบดีว่าการเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์กับอักษรสูง กลางและต่ำ ค่อนข้างยากสำหรับนักเรียน จึงได้มองหาเทคนิคการสอนใหม่ๆ อย่างการใช้นิ้วมือวิเศษ มาสอนเรื่องการผันวรรณยุกต์ให้ลูกศิษย์เข้าใจและสนุกสนานกับการเรียนมากขึ้น
อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ ซึ่งมันค่อนข้างยากแหละสำหรับเด็กป หนึ่ง เป็นเรียนเรื่องท้ายๆของของปี วันนี้เราสอนการผันอักษรสูง อักษรสูงผันได้กี่เสียง และอักษรสูงมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราทบทวนความรู้เดิม โดยการทำภารกิจที่สำเร็จมาแล้วก็คือการผันวรรณยุกต์อักษรกลาง ภารกิจแรกที่เราทำผ่านไปแล้วก็คือเรา อ่าเก่งมากพีรพัฒน์เราผ่านวรรณยุกต์อักษรกลางได้แล้วนะคะ อักษรกลางผ่านได้กี่เสียง ห้าเสียงและใช้รูปวรรณยุกต์ได้กี่รูป สี่รูปรูป เอก เก่งมากรูปเอกรูปโทรูปตรีและก็รูปจัตวา วันนี้เราก็จะมีเพลงอักษรกลาง เพลงนี้มันเป็นเพลงง่ายๆมาก มีแค่ปออามอปามเท่านั้น แต่เขาไล่โน้ตดนตรี ทุกคนมีที่ตัวเองยืนค่ะ พร้อม เพลงป่าป้ามาปามพร้อมสามสี่ ปาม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  ปามปามปาม ปาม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 อ้าวขอแรงแรงปามปามปามปรบมือให้ตัวเองค่ะ เชิญนั่งค่ะ วันนี้เราขึ้นภารกิจที่สอง อักษรสูง อักษรสูงเมื่อผันเสียงเนี่ยเสียงของมันเองจะไม่ครบห้าเสียง มันต้องไปเอาอักษรต่ำมาด้วย เราสอนแค่ให้เทียบเสียง เช่น พี ผีพี่พีผีเนี่ย พีมันเอาเอาพอพานมาคู่กับผอพึ่งมันถึงจะครบห้าเสียง แล้วก็สอนเทคนิคการจำง่ายๆ คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวค่ะ มีผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน มันมีแค่เจ็ดตัวแต่ ในขอไข่ยังมีขอขวดค่ะ ในสอเสือยังมีสอสลาสอฤาษีในถอถุงยังมีถอฐานค่ะ
อาจารย์ยุวดีได้ให้นักเรียนทำภารกิจลับก่อนเข้าห้อง โดยการหยิบไข่วิเศษที่มีรหัสเป็นตัวอักษรสูงให้ถูกต้อง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเรียน
จากที่แจกรหัสไปแล้วตอนเช้าก่อนเข้าห้องเรียน ก็มาไล่ถามทีละคนว่าพยัญชนะต้นของชื่อใครเป็นอักษรอะไร เป็นการประเมินผลในระดับทบทวนว่าเขามีความรู้ที่พร้อมจะเรียนวันนี้ได้ไหม มันก็เริ่มมาเข้าชื่อของเขาชื่อใครเป็นอักษรสูงบ้างครูจะถามว่าพยัญชนะต้นของใครเป็นอักษรสูง ให้ยืนขึ้น
ตัวสุดท้ายเลย
ชื่ออะไรคะ
พิงครับ
พยัญชนะต้นคือ
ผอพึ่งครับ
เป็นอักษรสูง
ถูกต้อง
คุณเก่งมากชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
สองครับ
พยัญชนะต้นคือ
สอเสือครับ
สอเสือเป็นอักษรสูงยอมรับไหม
ยา
ยอมรับถูกต้องคุณเก่งมาก ถ้านั่งอยู่แล้วไม่ใช่อักษรสูงแสดงว่าเข้าใจถ้านั่งอยู่แล้วเป็นอักษรสูง ชื่ออะไร
เฟิร์สครับ
เฟิร์สพยัญชนะต้นคือ
ฟอฟันครับ
ไม่ใช่อักษรสูง ชื่อเล่น
เป็นครับ
พยัญชนะต้น
บอใบไม้ บอกไปไม่ใช่อักษรสูง ชาค่ะ พยัญชนะต้น ชาชา ไม่ใช่อักษรสูงถูกต้อง ชื่อเล่น ฮาร์ดครับ พยัญชนะต้น ฮอนกฮูกครับ ไม่ใช่อักษรสูงถูกต้อง บอใบไม้ค่ะ
ใบบัว ไม่ใช่อักษรสูงถูกต้องทุกคนเข้าใจจึงตอบได้ถูกปรบมือให้ตัวเองเก่งมาก แล้วอักษรสูงมันผันได้กี่เสียงล่ะมันเหมือนอักษรกลางไหมวันนี้ อันนี้เราจะเป็นรูปแมวนะทีนี้มันมีใบความรู้ที่เป็นรูปแมวก็มาฝึกอ่านพร้อมๆกันพร้อมๆกันอ่านหลายๆรอบอ่านตามนะพออีพี พออีพีไม่เอกพี พออีพีไม่โทพี่ ผีผีพี่ อ่าสออูสู สออูสูไม่เอกสู สออูสูไม่โทสู้ หัน มีสูมีสู อ้าวตามสูสู่สู้ พออ่านแล้วก็จะ ไปเปรียบเทียบกับอักษรกลางอักษรกลางได้กี่เสียงอักษรสูงได้กี่เสียง มันแตกต่างกันไหมมันได้กี่เสียงก็จะสรุปได้ ว่าอักษรกลางมันผันได้ห้าเสียงแต่อักษรสูงเนี่ยมันผันได้แค่สามเสียง ก็มีคนตอบเลยว่าได้เสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทครูก็ไม่ได้บอกว่าผิด เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยพิสูจน์รอการพิสูจน์อ่ะไปดูว่ามันผันได้กี่เสียง
สามเสียง เสียงสามัญเสียงเอกเสียงโท
อักษรสูง ข้อสรุปข้อแรกก็คือผันได้สามเสียง แล้วพี่ชาบอกว่าได้เสียงสามัญเสียงเอกและเสียงโทข้อสรุปนี้มันจะรู้ต่อเมื่อเราเรียนจบบทเรียนนี้ได้ข้อสรุปอะไรอีก
เกิดคำใหม่ๆขึ้น
เกิดคำใหม่ขึ้นยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ฝา
อ่ะฝาฝาคือข้างฝาใช่ไหมจะได้คำว่าอะไร ถูกต้องข้างฝาฝาหม้อแล้วได้คำไหนอีกฝาไม่เอก
ฝาเพดาน ฝา ฝ่ามือ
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 แล้วฝอฝาไม่โทฝ้าล่ะ
ฝาเพดาน
ฝ้าเพดานเก่งมากยอมรับได้ได้คำใหม่ พิสูจน์ได้จริง เราบอกเขาอย่างเดียวเขาเชื่อแล้วแหละ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อมากกว่าเขาคลั่งไคล้หลงไหลก็คือพี่โดเรมอนพี่โดเรมอนบอกอะไรบอกให้เขียนบอกให้ระบายสียังเชื่อเลยเพราะฉะนั้นเราก็ยืมจุดขายตรงนั้น มาใช้เลย
โอ้โห
นี่ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ได้มาเป็นคำวิเศษและให้คาถาวิเศษมาด้วยมันยากนะพร้อมยังอ่ะ
ใคร พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยังโอ้
ใครต้อง
ไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่ดาวเปลี่ยนคำว่าขาวให้กลายเป็น ข่าว ว้าว ข่าวไหมคนอย่างโดเรมอนไม่ให้มาแค่นี้หรอกมันเล็กน้อย
ไม่รู้
อ่ะท่องคาถาเดิมโอมไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่ดาวเปลี่ยนคำว่าขาวให้กลายเป็น ปรบมือให้โดเรมอนหน่อยดิ ให้มาแล้ว
คิดจริงๆ
อ่า อันนี้เปลี่ยนคาถาใหม่ยากตั้งใจท่องดีโอม
ใช้เป็นเสียง
ฝรั่งจิ้มพริกกาเกลือเปลี่ยนคำว่าเสือให้กลายเป็น
เสือที่ฟู
สะกดพร้อมกันเลยจ้า ต้องแทรกไปด้วยความหมายให้มันสอดคล้องกับบทเรียนให้มันเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์เห็นความสำคัญว่าเรียนแล้วมันมีประโยชน์มันนำไปใช้ได้และถ้าใช้ไม่ถูกต้องมันเกิดผลเสียหายอย่างไรการที่เราอ่านคำที่ถูกต้องมันจะส่งผลต่อการเขียนหนังสือของเราด้วยคุณครูจะให้ทุกคนดูว่าสอสอที่ครูได้รับมาตอนปีใหม่ มีคำที่เขียนผิดเปล่าเขาอวยพรครูเจี๊ยบว่าขอ ให้
คุณครูเจี๊ยบ
ครูเจี๊ยบมี สุขภาพ
แข็งแรง
โอ้โหรู้ทันเลยเหรอจง
จง
อย่าได้
อย่า
เจ็บไข่ ถูกเปล่าอ่ะเขาอวยพรเลยเอามาติดไม่ได้เลยอ่ะ ฮาร์ดมันต้องอะไร
เจ็บเปลี่ยนไม้เอกเป็นไม้
เปลี่ยนได้ไหมอ่ะเปลี่ยนให้เขาได้ไหมอ่ะ
ได้
อ่ะ
ค่ะ โอ้ยพี่
อ้าวลองดูซิ อย่างลบเขาก็มีนะเพราะฉะนั้นวรรณยุกต์มีคุณค่าไหม
มี ค่ะ
ควรค่าแก่การเรียนไหม
ควรค่ะ
วรรณยุกต์ควรค่าแก่การเรียนแล้วนี่คือรูปวรรณยุกต์ต่อไปเราจะมาเรียนเสียงวรรณยุกต์อย่างที่เช้าเข้าใจผิดว่าอักษรสูงเนี่ยมันผันได้สามเสียงซึ่งมันถูกต้องแต่มันผันได้สามัญเอกโทอันนี้ไม่ถูกแล้วมันผันได้กี่เสียง
สามเสียงเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโท
แล้วเราก็มาพิสูจน์กันโดยการทำหนังสือเล่มเล็กแล้วเราก็ผันเสียงกันด้วยนิ้วมือที่เป็นนิ้วมือเราเรียกกันว่านิ้วมือวิเศษที่เขาสร้างขึ้นมาจากมือของเขา
Ba-do-ba-dum. Dum. Ba-dum.
เอามือเราวางทับลงไปบนมือที่เราวาดสิ ใช่มือของเราไหมมันใช่ของเราไหมใช่มันใช่ของเราเลยอะคำว่าผีเราจะมาผันเสียงผีนะเป้าหมายของเราคือผีถ้าเจอผีตรงไหนเบรกเลยนะ เริ่มที่นิ้วโป้งก่อนเริ่มค่ะ ผี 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 ผีเพราะฉะนั้นคำว่าผีเสียงอะไร แล้วคำว่าผีจริงๆแล้วมีรูปวรรณยุกต์ไหมไม่มีเพราะฉะนั้น มันไม่เหมือนอักษรกลางอีกแล้วนะอย่ามาดูแค่ตรงนี้อ่าต่อไปคำว่า ทำเริ่มสามสี่ ทำทำ หยุด
เสียงโท
เสียงอะไรคะ เก่งมากคำว่าสู่ สู่ สู่ เสียงอะไรคะ เสียงเอกนะคะทีนี้ก็จะมีงาน งานมันรอเราอยู่ในถุงมือนั่นเลย
ขั้นตอนต่อมา อาจารย์ยุวดีให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มเล็กที่อยู่ในนิ้วมือวิเศษ เพื่อทำแบบฝึกหัดการผันด้วยตนเอง เป็นการย้ำซ้ำทวนอีกครั้งหนึ่ง
ถือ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  พีผีพี่พีผี สู้สู่สู้ คำ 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 คำ
ถ้าข้อเดียวมันจะพิสูจน์ไม่ได้ มันต้องมีตัวอย่างแบบนี้ซ้ำๆหลายๆข้อแล้วข้อที่เหมือนกันครูเจี๊ยบจะเรียงข้อไว้ที่ใกล้กัน ให้มันตอกย้ำอุ้ย มันได้จัตวาอีกแล้วมันได้จัตวาได้จัตวาเฮ้ยรูปเอกมันได้เอกได้เอกได้เอกการเรียงข้อก็มีความหมายซ้ำๆซ้ำๆเพื่อมาถึงบทสรุปพอสอนซ้ำๆซ้ำๆจนมั่นใจแล้วว่า เขาทำได้เขาน่าจะ มีความรู้ที่ตกตะกอนในสมองเขาแหละ สรุปมาเลยอ่ะ เราสรุปไว้ตั้งแต่ทีแรกอักษรสูงผันได้สามเสียงถูกข้อมูลนี้ถูกเพราะเราพิสูจน์มาแล้วแต่มันได้เสียงสามัญเสียงเอกเสียงโท ใช่หรือไม่ไปดูในงานของเรา
เสียงจัตวาเสียงเสียงเอกแล้วก็เสียงโท
อ้าวสรุป ได้จัตวาเอกโท แล้วไอ้เสียงจัตวามีรูปวรรณยุกต์ไหม
ไม่มี
ไอ้ไม่มีรูปวรรณยุกต์เนี่ยเราเรียกมันว่าพื้นเสียง เพราะฉะนั้นพื้นเสียงของอักษรสูงเราได้เสียงอะไรคะ
จัตวา
คำถามต่อไปรูปเอกได้เสียงอะไรรูปเอกได้เสียงอะไรคะ คำถามสุดท้ายรูปโทได้เสียงอะไรคะ ถูกต้องปรบมือให้ตัวเอง นี่เป็นการสรุปความรู้ที่เราได้พอเรียนแบบนี้ไม่ต้องจำเลยสมมุติเจออักษรจำต่ำมาคำว่าค้าก็คาขาค่าค้ามันตกนิ้วไหนก็เป็นเสียงนั้นไปเลยถ้ามีนิ้วอ่ะมันผันได้ไปเลยทุกเสียงทุกคำการผันเสียงการสร้างคำใหม่ทุกอย่างเป็นพื้นฐานหมดเมื่อเราอ่านถูกต้องมันจะนำพาไปสู่การเขียนที่ถูกต้องโดยอัตโนมัติถ้าเราอ่านถูกต้องอ่านได้ผันได้เขียนได้ มันเป็นการสร้าง สร้างให้เขาพร้อมขึ้นไปอยู่ป สอง ด้วยความสง่างาม